แคมป์ยามเช้า วันที่สองนะ วันนี้ก็เดินลงเอ้ยวันที่สามแล้วนะ ก็ทยอยเก็บของกัน <laughs> ผมว่ามันก็
ที่ไม่ถลาย ยากนะ
ผมว่ามันดีสุดแล้ว
พี่ก็ว่านะตั้งแต่ใช้มาเนี่ยหลังก็เลยกลับมาหามันใหม่
แค่ว่ามันอาจจะไม่
สมัยเมื่อก่อนอ่ะ
ไม่นิ่ม
จีนแดงดีนะ แต่ว่าหลังๆจีนแดงมันไม่ดีอ่ะมันเย็บไม่ค่อยโออ่ะ
ได้
โอ้บ่มีถุงมือเฮ็ดจังไดนะลำบากเลย เอาอยู่บ่พูดละครั้ง
<laughs> ไม่เป็นไร
บ่เจ็บมือบ่
จับแค่เชือกพี่กิฟไม่ต้องไปเอาอันอื่นถอยหลังลงไปเรื่อย
พี่จิ๊บจับเชือกจับเชือก
ๆจับแค่เชือกพี่กิฟจับแค่เชือกไม่ต้องเอาอันอื่น
จับเชือกจับเชือก สองมือมันมัน
แล้วจะจับอันหนึ่งว่า
ข้างหลังข้างหลัง
ดูข้างหลังนิดนึงเป้
ต้องดึง
มันจะสาดตรงนี้แล้วเนาะ ตรงตรงรอก่อน ว่างครับ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
เมื่อคืนไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะ
ไม่อย่างเห็ด
จับเชือกครับจับเชือก
อ่อนมันขึ้น
มันขึ้นมึงบุกง
อ้าว
นี่กูเปิดก่อนมัว หายนะพุงยุบ
ทำไมรอลูกหาบบ่
ก็พี่บอกใคร
จับเชือก มายืนตรงนี้อย่าให้ น้องก็ เนี่ยลงฝั่งนี้ลงออกขวา
เอาลงมาเลย
เออถ่ายเห็นหากใหม่เท่านั้นนั่นนะจะงาม
พี่กุ๊กนิ่งก่อนถ่ายรูป
ภาพนิ่งเหรอ
ภาพนิ่งกันครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วยืนตรงนั้นแหละพี่ ยืน action หน่อย หันมองหากล้อง
แค่ไหน
ยืนเฉยๆก่อน
โอ้
นะครับ
โอ้ย ปาด
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาลงเนี่ยเอามือเกี่ยวแหลมนั้นไว้แล้วเอาขาขวายันเข้าไปในร่องขวามือ
แหลมไหนแหลมฝั่งนี้นะ
ไม่ไม่มือตอนนี้มือถูกแล้ว
แต่ตอนนั้นแหละเธอกล่าวสูงแง่ง
มือถูกแล้วทีนี้เอาขาขวาแหย่เข้าไปข้างข้างขวา มันจะมีร่องให้ยัน นะแถวๆล่างไหม
เอ๊ะเราลง
ขวา ได้อยู่ได้อยู่
อ่าลงเลย
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> อย่าลงหางโน้นนะจะพลิกลงโน้นนะ
เออ ต้นนั้นแหละที่กล่าวสูงอ่ะ <laughs> ที่อึ้งมองขาขา
ไปคิ้วกิน
ที่นี่ก็ตามลำดับลงมาเลย ตามขันลงมาเลย
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวผมลงก่อน
อันนี้คือสันมังกรเหรอ นี่เราอยู่ตรงต้นไม้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
รากไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ขวาข้างล่างพี่กุ๊กจะมีให้เหยียบ
ตรงขวามีที่เหยียบอยู่ครับพี่
ฉันคิดว่าพาเขาลงบงต้นไหนมาคะเนาะ
ลงมาข้างล่างจะมีที่ให้เหยียบอยู่พี่ก้าวยาว
ตรงนี้ลงยังไง
ถอยหลังคือเก่า
โอ้
หันหลังออก เออ
หายกล้องเร็ว หายกล้องเร็ว
โอ้
หันหนาลงก่อนก็ได้มันง่ายอยู่นะ
ยอดตรงนี้ได้ก็
โอ้ พอคือว่าเอาขาเห็นยาวกว่านี้วะ
ขาดอีกสองเส้นหนึ่งเนาะ
ตอนให้กินนมบ่กินนม
คือบ่นี่คือได้บ่นี่
ไหนละ
เออไปทางไปทางขวา
ขยับไปทางขวาอีก
ทางขวามันจะจับเกี่ยวเกี่ยวไม้แล้วมันจะมีข้างล่างมีให้เหยียบ
ทางขวาไปที่มองเหยียบ
มาส่องดูก่อน
เอาข้างล่างเลย
เห็นว่า
แต่มันจะมีข้างล่าง
เออแหละมันมีมองเหยียบแมน
อันนี้เนาะ
ใช่แต่ว่ามือก็เกี่ยวขวาทางขวาก็ได้ ล่างทางขวา
ถึงแล้วบ่นี่
ถึงแล้วนั่นละ
ถึงได้ปะ
ว่าปะกุ้งเรามาไว
นี่นี่ห้างไม้ข้างล่างนี่นี่
ป้าเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้า
เปิ้นเปิ้นห้างไม้ข้างล่างนี่
กิ่งขวามือ กิ่งขวามือข้างหลัง
ขา
ขาเข่าไปหันอีกแล้วยังยาก
เอาเอาเอาขาซ้ายมาทางขวาเอ้ยทางซ้ายมาทางซ้ายก่อนนี่ปุ่มทางซ้ายนี่
ข้างล่างนั่นเอามือมือซ้ายครับห้างข้างล่างนั่น
ขาซ้ายละ เออแล้วขาขวาจึงเหยียบอันนั้นบัดนี้เออ
ขาขวา
แม่แล้วขาซ้ายลงมาจะยาวกาวยาวข้างล่างกัน
ข้างล่างมันจะมีอีกเออ
เออโอเค
โอ้
ฮัลโหล จังไหนมันนี่
เนี่ยมีมีอยู่นี่เออ
เกาะเกาะลงมา
เออ
โอ้ย
ยืนบอกพี่กุ้งก่อนนะ ยืนบอกพี่กุ้งเหี่ยวกันนะ
โอ้คือเมื่อยแล้ววะ
พี่กุ้งแล้วว่าชิวๆบ่มีเสียง
พี่กุ้งเบาๆพี่กุ้ง
เหงื่อแตกเลย
ที่บ่มีเสียงเพราะว่ากำลังเสียวอยู่ว่า
พี่กุ้งเรา
เลยปากบ่ออก
เว้ยพี่กุ้งเราขี้ดื้อเราได้เยอะ
ความดื้อไม่มีไผเกิน
เรามักปีนต้นไม้
ถึงแล้วบ่นี่
ที่ต้นไม้ไล่จับนักเรียนวะ
ถูกต้องไล่ครบทุกเมื่อ ป้า
ลงมาอีกขั้นหนึ่งก่อนครับผม
ป้านี่เรื่องปีนต้นไม้บ่ต้องห่วงแล้ว
ใจล่ะลุงคือบ่ถาลุงแม่ ใจล่ะ
ทิมลุงเลยเนาะ
คือบ่โพเลยล่ะ
หนีก่อนแล้วสิจม
อยู่ใจล่ะลุงได้อยู่บ่
มือนี่ ดาเสาดาแรง
ได้เบานะ
ได้เบาเลยฮะ
เออ
ขอบคุณค่ะ โอเคแล้วครับ บันไดยาวจริง
ใช่ครับเพราะว่ายังเหลือทางลูดลงอีกเยอะครับ
ไอ้รูดนะไม่เท่าไหร่
ไอ้รูดเอาตูดรูดตูดเอา
เออเพราะว่าตูดเอาเตรียมมาไว้แหกโดยเฉพาะ เลือกตัวหนาสุดแล้ว
หา หากลับไม้ดีกว่า
เดี๋ยวเทคตัวไงวะเนี่ยเดี๋ยวจำแง่งไม่ได้
ได้ไหม เออเอาเอาเอาโอเคโอเคถ้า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 ตรงนั้นได้แต่ว่ามันอีกข้างหนึ่งมันจะลงยากอะดิ
ใช่มันคนละข้างอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
เอา
เดี๋ยวมันต้องมีสไลด์สไลด์ลงดีกว่า
อ่าแล้ว
ฝั่งมันก็ขึ้นยาก
เอออยู่อ่าตรงนั้นแหละครับเป็นซอกพอดีอ่าตรงนี้ก็ได้อ่าตรงตรงตรง
ไหนวะ
เอาเอาซ้ายซ้ายลงได้เลยฮะซ้าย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 ถึง
ปุ่มนั่นแหละ แล้วก็ขวาลงอีกขั้นหนึ่งพอดีโอเค
คนถ่ายยัง
ได้
อุ้ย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 เอียง เดี๋ยวก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ระวังโอ้ย โอเค อะอะไรเหรอ
ปวดท้องอยู่
อ๋อ ที่จริงมีเวลาอยู่ได้อ้น คนยังเยอะอยู่เลย
ไม่ที่ต้นไม่ใช่ผม ไม่เราต้องเดินให้เหงื่อออกให้มัน
อ๋อ
ให้มันไม่มีน้ำ จะอาย
เอ้ยเดี๋ยว ลงลงลงได้ยังครับ น้อง ลงได้แล้วบอก ยังยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งฮะเดี๋ยวก้อนหินมันจะลง
มันมีไซส์นะเออ เพราะตัวนี้มันตัวนี้มันสีแบบแบบเดียวกันมันเบามากเลยนะโลโลเดียว โลเดียว มันบางอะ คือข้อเสียของความบางมันก็คือตอนนั้นนะครับต้องลากมา โอเค มันถอดได้ ต้องลงลงเลยสองอัน มันมันไม่แค่สิบเมตรยี่สิบเมตรอะไรเงี้ย ดีกว่าคุ้มกว่า ของต้นนี้ได้แค่ถ้าเป็นแบบนี้ต้นได้แค่สี่สิบลิตรเองห้าสิบลิตรเนี่ยนี่ผมห้าสิบลิตรต้นหัวเลยหัวต้น แล้วก็เป็นตรงๆนี่ผมเอาหัวเอาหัวถอดหัวออกเก็บไว้ในกระเป๋าอย่างเงี้ย ทำไมขามันสั่นๆนะใครอ่ะพี่เออไม่ใช่โจ้โจ้ นั่นแหละหนักมันหนักได้ โจ้ โอ้ยค่อยๆเด้ออ้นเด้อ ตอนนี้ถึงเวลาของเสียอ้น คือบันไดแรกมันหักต้นไอ้อ้น
ถ้า
แต่ว่าตัวราคาตอนนี้เป็นหนึ่งมันถูกลงเป็นหนึ่งแล้วหกพันเก้ามั้งแต่เป็นเป็นสองมันน่าจะมีที่พ็อกเก็ตมาด้วยแล้วก็มีมีพ็อกเก็ตเล็กๆอยู่ข้างหลังที่มันมีใช่เอาไว้แบบมันมันเป็นใช่ครับเปิดง่ายเปิดง่ายเลยถ้าเทียบความคุ้มค่าตัวนั้น
โอเค
ถ้าสองร้อย
พี่ติ๊กครับพี่ติ๊ก
ใช่
บันไดแรกมันจะมันจะห่างกันหน่อยนะต้นไม่เขาลงหินกันโอเค เหยียบก้อนหินนะครับเออมันจะมีหินอีกชั้นหนึ่งที่พอเหยียบได้ซ้ายมือ ต้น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  ชื่ออ้นหรือว่าแพนด้าน้อยก็ได้ มันจะได้ดูน่ารัก มองหน้าวิดีโอหน่อยครับ ชูมือหน่อยครับเรียบร้อย จะเพิ่ง จับเชือกกับจับไผ่ครับ ไม่ไม่ลงลงหินก่อน จงลงมาข้าง กลัวแฟนทิ้งเอ้ยมาได้กลัวแฟนทิ้ง อย่ากระแทกครับ ช่วยด้วยครับช่วยด้วย เอาปากกาไว้เห็น อย่าอย่าบังข้าง เลยแปดคน โอ้โหโอ้ เดี๋ยวเราลูกหาดีกว่า เดี๋ยววันเดี๋ยววัน ยังยังแป๊บนึงเดี๋ยวดิมันโดนตัว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บ อ่ะช่วยไม่หน่อยช่วยไม่หน่อย แรงหลวงครับแรงหลวง ไปเยอะๆ ช่วยไม่หน่อยครับ จับเชือกด้วย หรือจับมัน ลงได้ครับ พอครับ
นั่นแหละตรงนั้นแหละพี่ หลังพี่ก็จะติดก้อนหินด้วย เออค่อยๆครับ โอเค
ไม่เป็นไรพี่เตี้ย
<laughs>
พี่ก็จะได้เปรียบตรงนี้เลย <laughs> ถ้าคนสูงหลังมันจะติดเป้
ใช่ติดเลย โอเคอันนี้ก็มาจุดแคมป์แรก มาพักกลางวันนะ เดี๋ยวก็ค่อยเดินลงรวดเดียว
เอาตรงนี้ก็ได้ ยึดคนตรงไหน นั่นแหละตรงเครื่องยืน
แกขึ้นมานี่ไงมันก็เลยไปชนนู่น
โป๊กเลย ผมก็ไม่เห็นหรอกเขาเล่า อะไรนะ โอ้แต่ก่อนอีก อีกโดน
คือน้องหอยคือคู่ง่อยที่ว่าสิย่างย่างคอยเรียบขึ้นจะผ่าน จะผ่านหนาผาที่ว่าสั้นค่อนข้างจะสั้นจุดนี้ แต่ว่าเขามาหอดผ่าน พื้นที่ที่ว่าเพียงแต่ว่าจริง อย่างไรก็ตามเขาต้องคอยย่างมาเบื้องนี้เพื่อที่มาขึ้นจุดที่ว่าเขาขึ้น ฉะนั้น
อืม
มันใช้เวลานาน
บ่สามารถขึ้นจากฝั่งนั้นได้
ตรงตรงนี้ป่ะฮะเขาแคมตรงนี้ไหมป่ะ
แม่นบ่บ่บอนแคมป์เฮาเฮาจะอยู่บนจุดนี้ จุดที่ว่าเฮาแคมป์เพราะว่าเฮานี่หน้าหว่าสมมุตินี่
เขาขึ้นจากนี่นะว่า
หน้าหว่าเฮาอยู่บนนี้
อ่าฮะ
เอ๊ะ
เฮาจะคอยขึ้นมาบนนี้ มาอยู่บนแคมป์เฮาได้คอยย่างขึ้นตามสันได้มาเกี่ยวฮอดบนนี้ที่คอยขึ้นมา
อืม
เอาขึ้นแหละเขานอนตรงไหนขึ้นได้
บอนบอนบอนจุดนี้
ตรงนี้แล้วขึ้นสอง
ส่วนใหญ่ที่ว่า
เขาขึ้นจากเครื่องส่วนใหญ่
เขาขึ้นแม่นภูง่อยแต่ขวงมูลเก่าแต่ว่ามันไกลระยะทางมันไกลกว่า
มันไกล
แม่นมันไกลกว่าเลยทางอันถามว่าเฮาเปิด เฮามาเปิดปีละครั้งสมมุติมาทางมันก็อีกหกเดือนมันก็
อืม
หกคือเก่า
หก หกแบบหก
บ่เห็นทาง
แม่น
อืม
และการเปลี่ยนแปลงสมมุติว่าการเปลี่ยนแปลงของพายุมันจะมีงางาไม้นี่หัก
ล่ม
อืม
อืม
ทับเส้นทาง
หักล้มหักแม่นหลักๆแล้วก็หญ้าขึ้นประมาณนี้
อืม
เพราะมันขึ้นไวประมาณนี้ คือการขึ้นภูเขาเนาะเฮาเฮาบ่ได้ย่างขึ้นซื่อแล้วเฮาก็ขึ้นลักษณะคืองูงูเหลือมหั่นแหละ
อืม
อืม
เฮาต้องขึ้นย่างอ้อมเบิดจนจุดที่ฮอดเขานี่
อืม
บ่แม่นว่าย่างตรง
แล้วคือจำทางได้
อ่า
คือจำทางได้
อยู่ในดี เอ็น เอ ของข้อย
โอ
เพราะว่าข้อย้มี พวกลูกผสมไฮบริดนะมีทหารนายพรานแล้วก็ นักกีฬาแล้วก็โภชนาการ
โอ้มัน มันอยู่ใน สายเลือด
โดยแม่น
ยีน
เอออยู่ในยีนเออ
ได้ยิน ข้อยที่ ความอันนั้นความเด่นของข้อยคือแม่นจื่อเส้นทางในช่วงกลางคืนได้สมมุติว่า
อืม
ไปแค่ครั้งเดียวแม่นจื่อจื่อได้เลย
อืม
แบบบ่ต้องบ่ต้องอันนี้ ทุกๆเขาที่ว่าข้อยไปแม่นข้อยไปเอง ขอแต่รู้จักจุดสตาร์ทสมมุติอยู่ตรงนี้ข้อยจัก สองมื้อหนึ่งคืนข้อยมาได้
คือบูเองเลย
อืม
แม่นบูแต่ว่า
เอ่อหาเส้นทางเอง
แม่นแต่ว่าบูแต่ว่าอยู่ในหลักการที่ถูกต้องบ่ได้บ่ได้ว่าบูแบบคือสมมุติ
อืมงานทั่วทิพย์ทั่วแดนเออ
จั่งซี้แม่นแม่นบ่ได้จั่งเมื่อยข้อยบ่เฮ็ด
อื
แต่ว่าเราก็เบิ่งข้อมูลจากนายพรานนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
ถึงว่าเราถามเพิ่นนี่แม่นข้อมูลเราก็วิเคราะห์ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไอโจมันบ่เป็นนายพราน
ฮะ
ไอโจบ่
แม่นอะโจเป็นนายพรานแบบ local guide หั้นน่ะประมาณนี้
อืมอืม
เราบ่แม่นว่าสินี่แต่คือเขาข้อยขึ้นคือมะโรงนี่ทำอิฐข้อยบ่เห็นยอดเพราะว่าบ่มีคนมาถ่ายยอดว่ามันงามส่ำใดหั้นนะ
อืม
อืม
ข้อยว่าคันข้อยรู้ว่ายอดงามข้อยขึ้นแต่โดนแล้ว
อืม
อืม
ข้อยก็แบกใจเอาข้อยขึ้นมาเอาให้มันงามแต่จึงว่ามีคนมาขึ้นเห็นยอดพีระมิดหั้นใด
แล้วบังเอิญไอ้
แม่น
ดามีโดรน
อืม
แม่นบังเอิญ
แล้วมุมโดรนมันจะสวยกว่ากว่าแบบ
ที่สุดเลย
แม่น
มุมกล้องอ่ะเออ
ก่อนหน้านี้ที่ว่าข้อยไปไปภูเก่าเนาะ
มันจะเก็บได้หมด
เพราะว่าเห็นว่าเออไผก็อยากขึ้นภูเก่าเพราะว่าข้อยข้อยเตรียมข้อมูลอยู่สองปีเพื่อจะขึ้นภูเก่านะขึ้นด้วยตัวเองขึ้นเทื่อทำอิฐหั้นบ่ฮอดเดะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าไปขึ้นทำอิฐนั่นมาหาคนหาคนบัดนี้ ไปจ้างคนที่ว่าบ่เคยขึ้นฮอดยอด และเขาเจ้าพาไปบ่ฮอด
อืม
บัดนี้หนึ่งเดือนต่อมาข้อยขึ้นเองกับกับแฟนข้อยสองคน
อืม
ประมาณนั้น
โอ้ก็แฟน
แม่นแบบว่าไปเทื่อทำอิฐเลย
ผู้ผู้เก่าที่เป็นมรดกโลกน่ะเหรอ
แม่น
อ๋อ
ไปเดินฮันนีมูนบ่
มันนี่อย่างอยู่มันนี่อย่างอยู่ข้าง
ไปทำสมาธิเขาไป
แม่น
บนคะ
เขาไปคือไปธุดงค์
แม่น
เขาจะถือศีล แม่นบอก
แม่น บ่ไปอันนี้ธรรมดาเดะแต่ว่าส่วนใหญ่สิไปแบบฝึกทางนั้นแม่นคนเดียวหลายกว่าแบบเราเรามีประสบการณ์จึงค่อยพาคนอื่นไปนะบ่
แล้วแล้วผู้เก่านี่มีอย่างข้างบนคะมีปราสาทหินมี
อืม
บ่สิเป็นนั่นน่ะศิวลึง
วัด
ทิศตะเวนตกแล้วก็ทิศตะเวนออก
อ๋อ ศิวลึง
แม่นคล้ายๆคืออวัยวะของพระ
หอมเลยแหละ
มันมีวัฒนธรรม
ศิวะอะ
มัน
ขอม
แต่ก่อนอยู่ตรง
ก็มันก็คือ
นี้เหรอฮะ
แม่นๆขอมเป็นขอมล้วนๆเลย
ที่แรก ที่วิเคราะห์นี่พี่น่าจะ
สูงสุดก่อนก็ได้ครับ
สูงสุดของหลังหลวงบ่
อ่ะสูงสุดของตรงนี้เขาเรียกอ่ะจำปาสักแล้วกันเนาะ
อ่า ภูเขาตรงนี้จะเรียกว่าภูเขาป่าสัก
ป่าสัก
ป่าสักจะมียอดที่สูงที่สุดคือสูง หนึ่งพันสี่ร้อย
พันสี่ร้อย
สามสิบหกเมตร
สามสิบ
คือสูงที่สุดเป็นลำดับที่หนึ่ง
คือยอด
คือยอด ที่หลังหลวงนี่แหละ
ลอดหลังหลวงอ่ะฮะ
ใช่ ถัดมาคือยอดภูเก้า
ยอดภูเก้าครับ
ที่จำปาสักคือสูงหนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก
อ่าฮะ
เมตร และถัดมาคือยอดมะโรง
ยอดภูมะโรงอ่ะฮะ
แต่ว่า
สองร้อยแปดสิบห้า
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตร
ฮะ
แต่ว่าความยากยกให้อันดับหนึ่งคือมะโรงที่สองหลังหลวงที่สามภูเก้า
อ่าฮะแต่แต่ทั้งทั้งสามยอดมันก็อยู่บริเวณเดียวกันเห็นกันได้มันมันมันใกล้ๆกันเนาะอ๋อโอเค
ใช่ใช่ ใกล้กันใกล้กันรัศมีสามสิบกิโล
สามสิบโลอืม
สวยที่สุดและขึ้นยากที่สุดชันที่สุด
ยากที่สุด ถ้าเป็นฤดูฝนบอกว่าต้องคนแข็งๆเท่านั้นถึงจะขึ้นได้แต่ว่า เท้านี่แทบไม่ได้ใช้ใช้แค่มืออย่าง
มือสาว
มือสาวอย่างเดียวเพราะว่ามันลื่นหมด
อืม
สมมติ รองเท้าเราจะเต็มไปด้วยโคลน
จิ้งหรีด ใบไผ่อีกเนาะอุ้ย
ใช่ แบบว่าต้องเดินต้องแข็งๆหน่อยถึงจะไปได้ ประมาณนี้
อืมขอบคุณครับ
สุดแล้ว
อ่านี่ไอดาเด้อ
มันพันอะไรครับที่เท่าไหร่
พันสี่ร้อยสามสิบหก
ผู้เก่าพันสี่ร้อย
ไอดาคนนำเที่ยว
สี่ร้อยสิบหก
ห่างกันเก้าเมตร
แม่
โอเคมาถึงลำห้วยแห้งแล้ว ใกล้ถึงบ้านแล้ว <coughs> โอเคเดินมาถึงด้านล่างแล้ว นู่นนะยอดภูมะโรงนู่น ลิบลิบเนี่ย โอ้กว่าจะเดินลงมา ตั้งแต่อะไร เก้าโมง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เกือบหกชั่วโมง ครับมาถึงก็มีอาหารเย็นไว้บริการ เป็นอาหารบ่ายๆแล้วกัน <laughs> เออเป็น ไข่เจียวหมูย่าง ไข่เจียวหมูย่างอ๋อมีส้ม มีส้มตำด้วยโอเค
ตำเลยพี่
น่ากินน่ากิน
ฝั่งไหนอร่อยนะ
ต้องลองต้องลองต้องลอง